สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวสองหนุ่มนี้ต้องทานอาหารเช้าเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ต้องไปส่งแคทเทอรี่นะ โอเคไหม ไปอยู่แคทเทอรี่3 วันนะลูกนะเอ็ดดี้ เอ็ดดี้5 กิโล 3 ขีดแล้ว ส่วนมาริโอ5 กิโล 1 ขีด มาริโอหนักแต่ไม่ฟู ส่วนเอ็ดดี้ทั้งหนักทั้งฟู <laughs> มีคนพร้อมจะไปหนึ่งอัตรา <laughs> ส่วนอีกตัวหนึ่งหลบอยู่จ้ะ เอ๊ะเอ็ดดี้พร้อมมากใช่ไหมลูกเอ็ดดี้ ready to go เมื่อวานนี้ไปเดินเจอขนนก นั่น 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 <laughs> No, you're not coming out. You stay here. Stick your head out. Good boy. Only 3 day, darling. Okay? 3 day, mommy pick you up. Yes, good boy. You be good boy and play with Sarah, okay? Sarah will be your friend. Eddie. Yes, mommy love you. Yes, good boy.
What's out there?
Mario still shy.
Come on. Come and see.
Little face.
<laughs> Come on, you're thinking about it, aren't you? Here you go. Come on then. Hey.
เอ็ดดี้
Right, come on, let's better get on.
ไปก่อนนะ Goodbye, Eddie. See you. Mommy will pick you up soon. Okay?
Yeah.
ตอนที่ทิกิยังไม่เสียเนาะโอกับฮิวก็ตั้งใจว่าถ้าวันหนึ่งทิกิข้ามสะพานสายรุ้งไปสู่ดาวแมวเนาะโอกับฮิวก็คิดว่าจะไม่มีแมวอีกแล้วล่ะ แล้วเราสองคนก็จะท่องเที่ยวให้ทั่วอังกฤษ แล้วก็พอโอได้พาสปอร์ตอังกฤษก็จะท่องเที่ยวให้ทั่วยุโรปอะไรเงี้ย คือตั้งใจกันอย่างนี้เนาะ แต่พอถึงเวลาจริงๆที่เสียทิกิไปอ่ะ ก็ใช้เวลาทำใจหายจากความเศร้าโศกเนาะ มันเปลี่ยนจากความเศร้าโศกเป็นความคิดถึง พอเรา อยู่กันไปแล้วโอก็ไปทำงานเพื่อที่จะช่วยให้โอแบบว่า ไม่ได้จมอยู่กับบ้านแล้วก็อยู่กับความเศร้าโศกเนาะ แล้วก็ พอไปเห็นแมว นู่นนั่นนี่โอก็แบบ เออเราเป็นคนที่รักแมวอะเป็นทาสแมวอะ เราก็ยังอยากจะให้ความรักกับแมวเนาะก็เลยตัดสินใจ เลี้ยงแมวกลับมาเลี้ยงแมวอีกแล้วก็ลืม ไอเดียอันแรกไปเลยว่าจะท่องเที่ยวไปให้ทั่ว อังกฤษทั่วยุโรปเนาะ แล้วก็พอมีแมวตัวที่หนึ่งก็อยากจะมีตัวที่สองให้มันเป็นเพื่อนกันเนาะ พออยู่ไปอยู่ไปมีแมวแล้วก็ทำงานก็วนลูปอย่างนี้ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยเพราะว่าติดแมวเฝ้าแมวไม่กล้าทิ้งแมว แล้วก็ทำงานตลอดทั้งปี ปีนั้นปีแรกผ่านไปก็เลยไม่ได้เที่ยวที่ไหนเลยโรงเรียนปิดเทอมก็เที่ยวแถวแถวบ้านใกล้ๆไม่ได้ไปไหนไกลๆ พอปีนี้ ก็เลยลองเปลี่ยนแล้วเราจะให้แมวมาเป็นตัวทำให้ไลฟ์สไตล์เรามันเปลี่ยนขนาดนั้นไม่ได้เราต้องเริ่มฝึกให้แมวไปแคทเทอรี่เนาะ ก็เริ่มฝึกเนี่ยค่ะทริปนี้ก็ อีกเอาแมวไปฝากแคทเทอรี่อีก3วันแล้วเราก็เริ่มเที่ยวแล้วก็เริ่มหัดให้มันมี การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบ ไปเที่ยวช่วงเด็กปิดเทอมให้ได้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโอกับฮิวจะแบบไม่ชอบมากเลยไปเที่ยวตรงกับวันหยุดเด็กปิดเทอมเพราะว่าเด็กมันเยอะแล้วก็คนก็เยอะเยอะทุกที่เนาะ แต่ทำไงได้อะชีวิตโอตอนนี้ไลฟ์สไตล์มันคือโอมีงานทำแล้วก็ ชอบงานนี้ไม่อยากจะเปลี่ยนงานอะไรเงี้ย จะต้องปรับตัวเองให้มัน เหมือนกับคนอื่นเขาอะคนอังกฤษคนอื่นเขาเขาก็เที่ยวช่วงนี้แหละอะไรเงี้ยโอก็เลย ปรับทริปนี้ คนที่เป็นคนเลือกทริปว่าจะไปไหนก็เป็นโอเลือกค่ะโอกับฮิวแต่ตกลงกันว่าจะสลับกันเลือกทริปที่แล้วฮิวเลือกทริปนี้โอเลือกทริปหน้าก็จะเป็นฮิวเลือก ซึ่งฮิวก็บอกเกริ่นๆมาแล้วว่าฮิวอยากจะไปที่ไหนเนาะ ส่วนทริปนี้ที่โอไปโอตั้งใจโออยากจะ ไป ทดลอง wild swim ก็คือการไปว่ายน้ำหรือว่าไปจุ่มเอาตัวจุ่มในแหล่งน้ำ ในป่าที่เราไปเดินนะคะเพราะว่าคนอังกฤษจะชอบเดินนะเนาะชอบเดินในป่าหรือเดินขึ้นเขาเดินตามทุ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ลงจุ่มน้ำน้ำเย็นๆนี่แหละ พอโอมีไอเดียนี้แล้วโอก็เลยเริ่มหัดฝึก อาบน้ำเย็นค่ะทุกที่บ้านทุกวันเลยแล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดเพราะว่าน้ำมันเย็นอะเนาะ เพราะว่าสักวันหนึ่งโอจะต้องมา wild swim หรือว่ามาจุ่ม ตัวเองในแหล่งน้ำเย็นๆเนี่ยโอก็เลย เอาละทริปนี้โอก็เลยเลือก ขอสถานที่แรกที่โอจะลงจุ่มน้ำขอเป็นน้ำที่แบบใสๆสีเหมือนแบบมรกตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน หาอ่างมรกตเราก็เลยมาตกที่ Lake District เนี่ยค่ะเป็นที่ที่มี น้ำลำธารใสๆให้จุ่มเยอะมากเราก็เป็นสมาชิกในกลุ่ม Why Swim Why Dip ใน Facebook เนาะโอก็เลย list รายชื่อเอาไว้ว่าที่ไหนที่โอจะไปที่แรกที่โอมาเนี่ย ก็คือจะต้องมาพักที่โรงแรมนี้นะคะที่ King Head แล้วจากโรงแรมนี้มันจะเป็นจุดที่โอแบบสามารถเดินไป น้ำตกใกล้ๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูกันว่าที่ที่โอพักเป็นยังไงนะคะ หน้าตา ถึงแล้วนี่นะคะ ห้องที่เราพักวันนี้
Well, hello.
Not interested. มีชาเครื่องดื่มให้ไม่มี คุกกี้นั่นตู้
Very nice, isn't it? Not interested.
เสื้อผ้า แล้วก็มีพัดลมให้เผื่อร้อน มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบ roll top bath นี่นะคะ แล้วก็
Sexy man in bed. That's what you're about to say.
<laughs> Good that the bed is big, isn't it?
So you don't see next to me. Yeah, you've made your point.
แล้วก็นั่นเป็นวิว
I understand.
จากหน้าต่างเรานอนห้องแบบติดถนนเลย ทนเอาเด้อเสียงมอเตอร์ไซค์
Hopefully it'll be quiet at night.
<laughs> มีหน้าต่างสองด้าน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นนะคะ เราสองคนก็พากันมาเดิน ลงไปดูใน lake นะคะ ทางลงก็จะมีนี่ค่ะ โอ้โห มีดอก bluebell เต็มเลย สวย เรา book ทานอาหารเย็นที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าที่ที่เราพักอะบ้านนอกมาก แถวนี้ไม่มี ร้านค้าร้านอาหาร <laughs> ไม่มีผับไม่มีบาร์ แถมสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี อินเทอร์เน็ตก็ต้องใช้ Wi-Fi จากที่โรงแรมค่ะ เราเดินกันลงมาจนถึงจุดข้างล่าง ที่เป็นน้ำเนาะ ก็จะมีป้ายบอกห้ามว่ายน้ำ แต่คนก็เชื่อที่ไหนนั่น ลงนั่นเด็กน้อยอะ ลงไปแช่น้ำแล้ว
Yep.
น้ำเย็น
Yeah. Not too bad. I wouldn't say it's anywhere near freezing.
นี่เป็นเบียร์ที่โออยากลองมากเลย Peroni. Cheers.
Cheers. Happy holidays.
Happy holidays. Come on, give me the review. What's it taste? Okay?
It's very good beer. I like it. If I wanted to have a beer, it would taste like this. It's light and refreshing.
Yeah.
Good choice.
อร่อยอ่ะ
Well done. Can you buy this in Waitrose?
Enjoy your
Thingy.
vegetable samosa.
I will.
ส่วนของเป็น prawn Main course ของเราเป็นไก่ สองเป็นเบอร์เกอร์
Oh, look at this. Got a fly as well, a free fly.
อยู่ที่บาร์ที่อังกฤษเครื่องดื่มต้องไปเอาเองที่บาร์นะคะ Coconut panna cotta
It'll blow my head off, won't it?
ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะคะ หลังจากเราดินเนอร์เสร็จ เราก็ออกมาเดินสำรวจรอบๆ โรงแรมที่เราพัก ข้างๆโรงแรมมี campsite เลยนะคะ ที่จอดรถ camper van เราพากันเดินขึ้นมาบนเนินกำลังจะขึ้นเขาแล้วล่ะ จากด้านหลังของโรงแรมนะคะ โรงแรมที่เราพักนู่นสีขาวๆยาวๆนะ แล้วก็เดินมาตรงนี้มันเป็นทางเดินสาธารณะ ผ่านโรงแกะไป มันต้องขึ้นต่อไปทางนู้นนะคะ เป็นจุดที่โอจะลองไปว่ายน้ำ wild spot wild swim spot นูนเขา โอ้โหหอบแหกเลยเพื่อนๆปีนเขา
It doesn't actually say it's a wild swim spot. It just says it's pretty.
เนี่ย
Yeah.
อ้าว
Well, didn't you read it?
<laughs> โอ้ยเนาะแม่แกะเนินเขานี้พากันมีลูกแกะดำกันหมดเลย สงสัยได้พ่อพันธุ์แกะขนดำ <laughs> น่ารักดูดิตา หน้าขาวตา <laughs> คลิปวันแรกของการ holiday ของเราก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ตรงที่โอกับฮิวไปเดิน ย่อยอาหารกันค่ะหลังดินเนอร์ เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้โอก็จะเป็นวันแรกที่โอ wild swim นะคะ ก็คือได้จุ่มน้ำในน้ำเย็นๆนะคะ เพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องโอ
ถึงโรงแรมแล้ว
Life Vlog ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย น่าจะเป็นแบบหน้าผาแล้วก็โดดลงไปเป็นน้ำอะเนาะ น้ำเย็นชื่นใจมากเพื่อนๆ